กราบสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพหาโมทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAYO เนาะทุกคน คือมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แบบ ให้ เอฟ ซี ชมบรรยากาศ แบบ ชิลๆเนาะทุกคน แน่ ก็คือเดี๋ยวนี้เฮา อยู่ไร่ของแพวแซเอเนาะทุกคน ในไร่ก็บ่มีหลายดอกทุกคนประมาณนี้แหละ เจ้าอีแม่กำลังอันน่ะเนาะทุกคน ทำลายเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่แหละทุกคน เดี๋ยวกะเดี๋ยวเฮา สิพาท่านผู้ชมไปเก็บลำไยเนาะทุกคน คือ หลายๆคนอ่าน คือถ้าเบอร์คลิปแพวแซเอก็จะฮู้เนาะทุกคนเพราะว่า คือเธอแล้วแพวแซเอก็มารีวิวให้เบิ่งเนาะทุกคนสวนเล็กๆน้อยๆที่แม่เฒ่าปลูกไว้เนาะทุกคน กะเดี๋ยวนี้นี่ มีอันน่ะเนาะทุกคน มี มากนี่ออกมาแล้วเนาะทุกคนบ่ว่าจะเป็นมะมี่เนาะทุกคนยันแต่มาซินดาเนาะทุกคน คือ นี่อยู่ผู้เดินบานเนาะทุกคนเดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่เดินบานที่ จดแล้ว สองสาม หมื่นนี่นะทุกคนแต่ว่าเพิ่นนี่กลับมาท่านนี่แล้วก็ลักกี้หมดเนาะทุกคน เขาเจ้ามันลักกี้หมดเนาะบ่ว่าจะเป็นมัดหญ้าก็ลักกี้หมด ลำไยบ่จังซี่เนาะทุกคน ก็เฮาก็บ่เฮ็ดก็จับบ่ได้แหละทุกคน อืม ก็จะมีลาเสาเนาะเสาเพิ่นแน่ทุกคน ถ่ายอยู่หาเนาะ โอ้บรรยากาศนี่บ่ธรรมดาได้ทุกคนค่ะ ส่วนที่ เขามันสูสูซ้ำนี่เนาะทุกคน ซ้ำแอวนี่โอ้ ลมแฮงก็ปิวไปปิวมาบรรยากาศโคตรสดชื่นเลยทุกคน นี่ ประมาณนี้ทุกคนอันนี้นี่ก็จะปูสันลิกเนาะทุกคน ข้าวโพดนี่นะ นี่ เขาไม่เถาปูไว้อันนี้มันสินดาเนาะทุกคนแล้วก็จะมีมะม่วงแด่เนาะ นี่ มะมี่เนาะทุกคน คนกลางหลายๆโครงการเคยได้ยินเนาะทุกคนอาจจะหูเนาะ นี่เป็นโครงการเพื่อให้มาเนาะทุกคน โครงการเพื่อให้มา ในจะมีมันนับเด้อทุกคน จะมีหลายสีหลายอย่างนี่นะทุกคน นี่ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดานี่เนาะทุกคนนี่ ลำไยเนาะทุกคน เดี๋ยวเราเก็บไป เพื่อเนาะทุกคนนี่ ต้นน้อยก็ได้เนาะทุกคน
啊，讲加钱了呀！
เห็นไหม
嗯，
เดี๋ยวจะมีมะมี่เลยทุกคน มะมี่ <coughs> เป็นจะได้รสชาติของลำไย
我可能嗯，
ยกขึ้นอ่ะ
还有，
ส้มว่ะ
我刚好有钱了。
ว่าหวาน เอาแมว มาไหมมาสิมาก็ละสิ
你两个二拉别个二拉别啥，二拉别啥，你两个个哟。
ก็ละก็ ก็ละสิ เฮ้ก็ละนี่เป็นหลานชายเนาะทุกคน อ่าสบายดีใช่นะสบายดีสบายดี ไอ้สิเนาะสบายดี
来来来，
สบายดี
他爸的，
สบายดี สบายดี อร่อยใช่เนาะอร่อยอ่ะเออสบายดีสบายดี
อันนึงอะไรอ่ะอันนึงอันนึงอะไรอ่ะแพ้ใช่อันนึงอันนั้นแพ้แพ้
เพีย เพีย
แพ้
ฮะปะเป้
อ่ะเซ่เซ่
อืมปะเป้
อ่ะแพ้
งานนุ่งอะไร
มามา
ฮัลโหลสบายดีอะโย
แล้วสบายด
สบายดีอะฮัลโหลอะ
ี
สบายดีอะ นี่ <laughs> โนบายเนาะ
สบายดี
เออนี่เขาเจ้านี่ ทหารบ่ หลานไส้ไฟอย่าเป็นทหารสิวะทุกคน
บัดอยู่
ฮะฮะอร่อยใช่เนาะอร่อยอร่อยอร่อยอ่ะ
อร่อย
อร่อยอ่ะ
ลามา
ไอ้ใช่อร่อยอร่อยอ่ะโย
ลามาลามา เออลามาลามาสะดุนังละเธอ
เจ้ายามบ่ทาเฮเป็นเธอเนาะทุกคน
แม่แบบอืมอืมอืม
นี่ดีใจแล้วเนาะ
อาชี
โอ้
อาชี
เมากับ
อาชี
การกินลำไยเนาะทุกคน
อาชี อาชีนะฮะ อาชี
นี่ จะมีเนาะส่วนมันนี่แหละทุกคน
อายิงกันนะอาชี อาตายที่ไอ้โอ้ โอ้ฉันน่ะจะแต่ที่หา
ลองซิมไห่ท่าผู้ส้มเบอร์ดู ว่าแซ่บบ่ เป็นจะได้รสชาติของมันหนอไส้ ฮะ อร่อยบ่
อร่อย
อร่อย <laughs> แซ่บอีหลีบ่ ฮะ เป็นจะได้ รสชาติมันนี่
我们走，我们走，好走，好走。
กะ กะประมาณนี้เนาะทุกคน เอามามีดูมามี เอาเฮ้ย เฮ้ยอร่อยสบายดีใช่เนาะสบายดีอ่ะ ให้สบายดีใช่อ่ะแม่สบายดีอ่ะ คนละสบายดีอ่ะ ค่อยอ่ะ ค่อยอ่ะหายแล้ว นี่ เพราะว่าสบายดีเหรอ อากาศถัดท่าถัดท่าอันไหนสบายดีอ่ะ สบายดีอ่ะเนาะบุบัวเจนะสบายดีอ่ะ สบายดีอ่ะ สบายดีอ่ะ ค่อยสิ อ่ะ <laughs> เป็นจังไดโลสั่งคอมาหั่นน่ะ นี่โอ้ ขาสุดนี่โอ้เป็นตาแซ่บเนาะทุกคน <laughs> อืม เขาอันนั้นเนาะทุกคน ปีไปประมาณห้าเดือนนี่เลยทุกคนเท่าไร ประมาณห้าเดือนทุกคน ยังเป็นเล็กน้อยอยู่เนาะทุกคนพอยันได้แล้วกันมันเป็นขี้ดื้อหลายเนาะทุกคนเป็นจังได แซ่บบ่ แซ่บไปเลยบ่
啊，刚来就，
นี่ทุกคน เห็นหัดโน้ตเนาะทุกคน
来嗯，
ฮ่า
啊啊，这宝宝啊，我表我表，啊个打来，没，哦打了就太慢。
ชิชิ นี่ เฮ้ยถามว่าพี่ตาโน้ตเถอะนะมันหาเด้เด้ ฮะเด้ ที่มี ขายบ่ทุกคน
啊，这这几年我我
ขายโนบ่เนาะ
要看我这个我
เออตัวตัว
我啦，我，
ลูกค้าสิ
啊个错了啦，没。
มามาอ้วนบ่
他打了哇，阿莫总啊还呃，快我这不呃呃，嘎搞拍，阿拉拍嘎拉拍阿拉拍。
นี่นะทุกคน จอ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 
哦，走啊，我走啊，嘟嘟走啊，阿拉拍嘟嘟走啊，阿拉拍，没，我走啊我，
บายบายเจอมาเด้
有个拍嘎个，哎呀看，
เด้ เด็กหน่อยกี่ดื้อโพดเนาะทุกคน
嗯，有帮啊，来这破来。来不到了干嘛？妈，这带下头去，他个来去啊！
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้ว่าไปที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามใหม่เลยทุกคน โอเคทุกคนขอลาไปก่อนเด้อ